สนับสนุนรายการโดย สินค้าพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน สนใจติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้ที่ Facebook พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน เบอร์โทรและ LINE ID 0824456635
คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี เรื่องราวหลอนๆที่นำมาฝากทุกท่าน รับฟังได้ณบัดนี้ ย้อนไปเมื่อประมาณสัก4ปีก่อนนะตอนที่เทศกาลโควิดเนี่ยมันเริ่มจะหายไปนะจากประเทศไทยก็คงไม่ได้หายไปแหละฮะแต่ว่ามันจะเบาบางลงแล้วก็คนก็ใช้ชีวิตได้เกือบปกตินะครับ เรื่องราวที่ส่งมาจากคุณอาร์มนะครับคุณอาร์มเนี่ยทำงานอยู่ในกทมนะครับเป็นหนุ่มที่ทำงานในออฟฟิศแห่งหนึ่งแล้วกัน แล้วก็มีแฟนนะครับตัวเขาเองเนี่ยแต่งงานกับคุณลิสา นะครับณตอนนั้นก็ อยากมีลูกนะครับก็พยายามนะครับ แต่งงานกันมาหลายปีก็ไม่มีน้องสักทีหนึ่งก็เที่ยวไป ขอลูกนะ นะครับไปในที่ต่างๆนะครับ จนสุดท้ายเนี่ยน้องลิสาเนี่ยได้ตั้งท้อง แล้วก็ได้มีลูกสมใจ นะครับณตอนนั้นนะครับท้องได้3เดือนนะครอบครัวทั้งสองฝ่ายนี้ก็ดีใจกันมากๆเลยนะครับว่า ได้หลานแล้วนะครับเพราะว่าพยายามกันมาก็หลายปีนะครับ พอหลังจากนั้นมาก็ ใช้ชีวิตกันไป จนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะเมื่อ4ปีก่อนเนี่ยตัวของ คุณอาร์มเนี่ยนะครับได้รับข่าวว่าลูกพี่ลูกน้องกันนะครับซึ่งก็ไปมีครอบครัวอยู่ชัยภูมิ ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันผู้ชายนะ เนื่องจาก ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ ไปชนเข้ากับรถกระบะทำให้เสียชีวิตแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ตั้งศพอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ ตัวเขาเองเนี่ย คือทางครอบครัวทางคุณแม่เนี่ย นะครับเนื่องโดยเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วคุณแม่ของคุณอาร์มเนี่ย ก็อายุมากแล้ว แล้วก็เดินเหินก็ไม่ค่อยเข้าคล่องนะฮะก็เรียกว่าเป็นคนแก่ที่แบบว่า ต้องนั่งรถวีลแชร์ ทำให้วันนั้นนะครับก็คุณแม่ก็บอกว่า ต้องให้อาร์มเนี่ยเป็นคนไปงานศพเพราะว่าไม่ไปไม่ได้นะนี่มันญาติเราโดยตรง ตัวแม่เองเนี่ยคงเดินทางไปไม่ไหวเพราะว่าถ้าขึ้นรถขึ้นลาแล้วก็จากกรุงเทพไปชัยภูมิเนี่ยมันก็ไกลพอสมควรต้องนั่งรถนานๆเนี่ย มันจะแข้งขาไม่ไหวนะครับ ก็ให้คุณอาร์มไปนะครับ ก็รู้ข่าวว่ามัน เสียชีวิตนะครับก็ให้คุณอาร์มไปแล้วก็ตั้งศพอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ ตัวของน้องคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ยก็มีครอบครัวมีลูกอยู่ที่นั่นแล้วนะครับ ตอนนั้นที่เดินทางไปเนี่ย น้องลิสาเองเนี่ยก็อยากไปเนื่องด้วยว่าสามีไปเนี่ยตัวเองก็อยากไป แต่เนื่องด้วยตัวเองก็ท้องนะครับการที่จะแบบไปงานศพเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับคนโบราณเขาก็ถือ แต่สองคนเนี่ยด้วยความที่อยู่กันมาตลอดฮะไม่ค่อยได้ห่างกันไปไหนนะครับ นอนด้วยกันทุกคืนไม่เคยห่างกันเลยเวลาไปไหนก็ไปด้วยกัน ทำให้การที่จะไปงานศพเนี่ย แล้วมันต้องไปแค่2 คืนนะครับไป ในวันศุกร์ วันเสาร์ก็วันศุกร์ไปค้างคืนหนึ่งวันเสาร์ไปค้างคืนหนึ่งวันอาทิตย์ถึงจะได้กลับ ทำให้ลิสาเนี่ยก็อยากไป ก็เลยคุยกันถ้าไปเนี่ยต้องไปเช่าโรงแรม เข้าไปงานศพไม่ได้นะจะให้ตัวอาร์มเนี่ยไปคนเดียวนะครับ ก็ตกลงกันได้เอาเป็นว่าลิสาไปด้วยนะครับ ก็เดินทางกันไปจากกรุงเทพเนี่ยนะครับไปที่จังหวัดชัยภูมินะครับ พอไปถึงที่ตัวเมือง ระยะทางจากงานศพกับตัวเมืองเนี่ยมันห่างกันประมาณสัก40 โล นะครับก็เป็นระยะทางที่ไกลเลยแล้วก็เนื่องด้วยชัยภูมิก็ไม่ได้เป็น จังหวัดท่องเที่ยวเนาะก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับ โรงแรมที่พักต่างๆเนี่ยตามต่างจังหวัดเนี่ยตามที่แบบ เรียกว่าเป็นชนบทที่มันแยกออกมาเนี่ย ห้องพักไม่ค่อยมี แล้วเนื่องด้วยภรรยาก็ท้องด้วย ก็ไปหาห้องพักภายในเมืองนะครับ ภายในเมืองเนี่ย ก็ส่วนมากก็เป็นโรงแรมประมาณสัก3 ดาว4 ดาวอะไรก็มีฮะ ก็พยายามหาห้องพักนะครับ วันนั้นนะมันเป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะครับน้องอาร์มบอกว่า เขามาสอบอะไรกันสักอย่างที่อยู่ในตัวเมืองเนี่ยก็จะมีรถบัสสอบอะไรสักอย่างในตัวเมืองเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงานอะไร โรงแรมระดับ4 ดาว3 ดาวเนี่ยแทบจะไม่ค่อยเหลือเลย เขาก็พยายามขี่วนหารอบๆนี่ครับ จนไปได้โรงแรมแห่งหนึ่ง นี่ครับเป็นโรงแรมประมาณสัก5 ชั้น ตัวเองก็คิดว่าเอ้ยโรงแรมนี้ก็โอเคนะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยตัวเองเนี่ยต้องให้แฟนอยู่ห้องคนเดียว เพราะตัวเขาเองเนี่ยจะต้องไปงานศพ นะครับไปฟังสวดฟังอะไรกว่าจะเสร็จสรรพ 2-3 ทุ่มกว่าจะขับรถกลับมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะดึกนะครับ แล้วต้องเป็นอย่างนี้นะ2 คืน นะครับไปวันศุกร์นะนอนคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์วันอาทิตย์เผาศพนะครับถึงจะกลับได้นะครับ ก็ไปได้ที่พักตรงนี้ครับเป็นตึก5 ชั้น ก็โอเคเข้าไปราคาประมาณสัก800 บาทก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ได้ห้องเป็นห้องชั้น4แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ห้องที่ได้เนี่ย มันไม่ดีตรงที่ว่าเปิดลิฟต์ไป แล้วเจอห้องเลย ซึ่งห้องแบบนี้เขาไม่ค่อยเลือกพักกัน ส่วนใหญ่โรงแรมทั่วไปเนี่ย เขาจะไม่มีห้องที่ตรงกับลิฟต์เขาก็จะเป็นป้าย เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาห้องนี้เบอร์นี้เลี้ยวไปทางขวาห้องนี้เลี้ยวไปทางซ้ายอะไรประมาณนี้ แต่นี่โรงแรมนี้แปลก ก็คือแบบเปิดไปแล้วเจอห้องเลยครับเป็นประตูเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแปลกไหมแต่ความรู้สึกผมว่าแปลกนะ แล้วเขาก็บอกว่าห้องชั้น4เนี่ยมันว่างห้องเดียว แต่ชั้น5เขาปิด ปรับปรุง เหลือห้องเดียวด้วยแล้วก็ตรงกับลิฟต์ก็ถามใจกันนะว่าจะเอายังไงดี นะครับเขาบอกว่าเฮ้ยมันก็มาถึงนี้มันก็มืดแล้วเอาอยู่ไปคืนนึงก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาห้องใหม่ นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าพัก พอเข้าพักไปก็คืนแรกนะก็นอน ก็ได้ยินเสียงลิฟต์เนี่ยมันเปิดอยู่เรื่อยติ้ง เปิดติ้งเปิดอยู่เรื่อย ซึ่งมันก็แบบ ทำให้คนคนหนึ่งอะที่ท้องด้วยแล้วก็รู้สึกแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้วก็รู้สึกหงุดหงิด พอรู้สึกหงุดหงิดแล้วก็อารมณ์แบบเวียงๆอะ ใครมันจะขึ้นลิฟต์กันทั้งวันทั้งคืนเลยว่าไม่ยอมหลับยอมนอน ผ่านไปนาทีสองนาทีติ้งประตูเปิดติ้งประตูเปิด ตัดสินใจด้วยความที่ตัวเองนะฮะ เปิดประตูออกมานะ ทางฝ่ายของลิสา เปิดประตูมาดูว่าแบบใครมันขึ้นกันนักหนา สิ่งที่ลิสาเห็นก็คือ ประตูมันเปิดเองฮะ ประตูลิฟต์นะ มันเปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิด เหมือนลิฟต์มันค้าง ก็เลยบอกอ้าม ลิฟต์ค้างเธอไปกดใหม่สิให้ลิฟต์มันให้มันขึ้นมันลงเหมือนเดิมเนี่ยลิฟต์ทำไมมันปิดเข้าปิดออกปิดเข้าปิดออกอย่างนี้ล่ะ นะครับ อามก็ออกมาจริงว่ะลิฟต์มันค้างนะเนี่ยทำไงดีนะครับ ก็พยายามไปกด นี่ครับไปกด ลิฟต์ก็ปิดเหมือนเดิมก็เข้ามา กฎกติกาที่โรงแรมนี้นะนอกจากห้องเนี่ยเปิดมาแล้วเจอ ลิฟต์เปิดมาแล้วเจอห้องเลยเนี่ยมันยังแปลกไปกว่านั้นก็คือ ในห้องเนี่ย มีที่ปิ้งขนมปังด้วย นะครับ เขาบอกว่าเช้ามาเนี่ยอาหารเช้าไม่มีเพราะว่าล็อบบี้ทางล่างเนี่ยมันแคบ เขาจะเอาอาหารมาเสิร์ฟนะครับ ในห้องมีที่ปิ้งขนมปังนะครับเดี๋ยวเขาจะยกเป็นถาดมานะครับแต่ว่าเขาก็จะมีช้อนมีมีดเผื่อว่าเอาไว้กินอะไรประมาณนี้อยู่ในนั้นเลยแล้วก็จะยกข้าวมาเสิร์ฟคุณอยากสั่งอะไรแต่ว่าเมนูหลักๆเนี่ยก็มีขนมปังให้แล้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นข้าวต้มอะไรก็ว่าไปมื้อเช้านะครับ ซึ่งเขาไปพักหลายๆที่นะปกติมันก็จะต้องไปนั่งกินข้างล่างใช่ไหมฮะ แต่เนื่องด้วยมาเสิร์ฟอย่างนี้ก็ดีก็รู้สึกดีแต่ว่า ก็ดีเนาะมีที่เตาปิ้งขนมปังอยู่ในห้องตัวเองอะนะฮะ ก็ไม่ได้คิดอะไร พอหลังจากนั้นมาก็นอน นะนอนไปลิฟต์ก็ไม่ดังแล้ว นอนไปสักครึ่งชั่วโมง ติ้ง ฟืบ ติ้ง ฟืบ เปิดอีกแล้ว เปิดอีกแล้วโหลิสาบอก อามเรานอนไม่ไหวแล้วล่ะ แบบมันปวดหัวแล้วแบบห้องเนี่ยระยะเนี่ยมันห่างไปสัก ไม่น่าจะเกิน3 เมตร4 เมตรอะระหว่างลิฟต์มาห้องเนี่ย คือมันเสียงมันดังอะไอ้คนแบบพอเสียงมัน พอมันขึ้นแล้วมันดังติ้งอย่างเงี้ยมันดัง แล้วมันดังตลอด ไม่ไหวแล้วอามบอกโอ้ทนหน่อยเถอะอะไรเงี้ย ลิฟต์เสียแล้วเหรอตอนนี้ก็เปิดประตูไป นี่ครับกะว่าเอาวะ ยังไงไปปิดอีกทีนึงหรือแจ้งไปที่ล็อบบี้อีกครั้งหนึ่งว่าไอ้ลิฟต์มันเสียหรือเปล่าเนี่ยสักพักอาร์มก็ดึงมือไว้ลิสาไม่อยู่เลยฮะก็เปิดประตูไป นะครับอาร์มก็หยิบโทรศัพท์มาโทรไปที่ล็อบบี้ข้างล่างว่า ลิฟต์มันเสียเนี่ยมันแบบมันน่ารำคาญมากเลยอะไรนี่ก็โทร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 ไป ลิสาก็พยายามไปกดลิฟต์ สักพักกลับมา ลิสาก็ปิดประตู แล้วก็ยืนเดินนิ่งๆเข้ามานะครับพอเดินนิ่งๆเข้ามา แล้วก็มาล้มตัวนอนแล้วก็เอาผ้าคลุม อาร์มก็โทรศัพท์เสร็จบอกก็ได้ยินเสียงว่าพี่ ที่ดูแลเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ลิฟต์มันเสียขอโทษด้วยค่ะคุณลูกค้าอะไรเงี้ยยังไงเดี๋ยวให้ช่างแก้ไขนะคะคืนนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามีคนเนี่ย ที่ใช้บันไดขึ้นลงขึ้นลง เพราะตอนนี้ลิฟต์มันเสีย กดก็ไม่ลงขึ้นก็ไม่ได้แต่มันไปค้างอยู่ชั้น4อ่ะไม่รู้ทำไม นะครับพอหลังจากนั้นมาก็วางสายไป เสียงลิฟต์มันเงียบ พร้อมกับเสียงของสา ก็เงียบเหมือนกัน นะครับเงียบเหมือนกัน แล้วก็ ห่มผ้าหันหน้าเข้ากำแพง ตัวเองนอน ตัวของลิสาเนี่ย นอนติดกำแพงอีกฝั่งหนึ่งริมสุดเลย ตัวของอาร์มก็นอนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าลิสามคงจะ เพลียแล้วล่ะ หลับไป สองคนนี้ก็นอนไป พอนอนไปเสียงลิฟต์ก็ไม่ดัง แต่ที่มันดังก็คือ มีเสียงร้องไห้อะ มีเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันหนาว ฉันหนาว มันทำฉันฉันหนาว ไอ้ชาติอ่ะมันทำฉันฉันหนาว พี่อาร์มก็อะไรวะ ก็ตื่นมาละเมอก็เอามือไปกอด ลิสาก็จับ มือของพี่อาร์มกอด ก็กอดกันอยู่ในท่านั้น นะครับหลับมา ตื่นตอนเช้ามาก็นะก็สั่งอาหารไปนะครับประมาณสัก 8 โมงก็มาเคาะประตู ตัวของลิสาก็นอนอยู่หลับเหมือนเดิม ตัวของอาร์มก็ไปเปิดประตูก็มีข้าวต้มอะไรต่ออะไรนะ เสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ ก็ยังหลับอยู่ พอหลับอยู่อาร์มบอกว่าสาเดี๋ยวยังไงพี่อาบน้ำก่อนนะเดี๋ยวจะไปที่บ้านงานเดี๋ยวเรากินข้าวกันพร้อมกัน เดี๋ยวกินเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยสาอยู่นี่นะถ้าเกิดว่าจะไปซื้ออะไรก็ออกไปเที่ยวได้นะเนี่ยตัวเมืองตรงนี้ก็เดินออกไปได้อะไรได้อย่างเงี้ย นะครับ ก็มีเสียงว่า แค่นี้ นะครับพอหลังจากนั้นมาก็อ่ะกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็กินข้าวต้ม เรียกเท่าไหร่ก็ไม่มากิน นะครับ พี่อาร์มก็รู้สึกแปลกๆว่าแฟนเรา ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เป็นไร เราอยู่ได้ กินเลย อ่ะสักพักหนึ่งพี่อาร์มก็กิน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 ไปเสร็จ อยู่ได้แน่นะสา มีอะไรก็โทรบอกเรานะ ยังไงเดี๋ยวเรารีบไปนะครับเดี๋ยวเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวเรารีบกลับเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์แล้ว ยังไงเดี๋ยววันนี้ต้องไปอยู่อ่ะฟังสวดอภิธรรมเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เผาแล้ว นะครับ พอหลังจากนั้นมาก็แต่งเนื้อแต่งตัวเรียบร้อย อาร์มก็เข้ามาหอมภรรยาเหมือนที่ทุกทีเคยทำ แต่สิ่งที่อาร์มบอกว่าวันนั้นน่ะ จะด้วยจมูกผมหรืออะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าภรรยาเนี่ย เหม็นสาบ นะครับเหม็นสาบเลย แต่ก็แบบเอ้ย คงไม่ใช่อ่ะ แต่ภรรยาเนี่ยมีอาการแปลกไปแต่ก็คิดว่า น่าจะไม่สบาย นะครับ ก็พยายามแบบไอ้สองจิตสองใจก็เป็นห่วงภรรยาก็เป็นห่วงไอ้งานจะไปก็จะไปนะครับ ยังไงก็ต้องไปให้เขาเห็นหน้าหน่อยนะครับก็ตัดสินใจอ่ะไป อาร์มก็หายไปเลยนะครับก็ไป ทักทายญาติญาติไปคุยโน่นคุยนี่ตัวเป็นตัวแทนของครอบครัวนะครับเสียใจด้วยกับการที่ สูญเสียไปแสดงความเสียใจเอาซองเอาอะไรไปให้ก็ว่ากันไป ก็อยู่กันจนเย็นค่ำเพราะต้องสวดอภิธรรมในคืนสุดท้ายนะครับ สวดเสร็จประมาณสัก 2 ทุ่มกว่าๆเสร็จสับเรียบร้อยแต่จังหวัดก็สวดเร็ว ก็จะมีการละเล่นฮะ เป็นเพื่อนศพอะไรก็ว่ากันไปนะครับ เสร็จสับเรียบร้อยอาร์มก็ขับรถกลับมาระยะเวลาตรงนั้น ทั้งตอนกลางวันตอนเย็นรวมถึงตอนที่สวดอยู่ ก็ออกมาโทรหาภรรยา แต่ไม่รับสาย แถมหลังๆโทรไป เหมือนปิดเครื่อง ก็ร้อนในใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ กับภรรยาเราก็พยายามโทรหาแม่ยาย นะครับบอกว่าโทรหาสาหน่อยนะอะไรเงี้ยสาโทรแล้วไม่รับไม่รู้เป็นไรอะไรไง ครับทุกคนก็เป็นห่วงกันหมดเลย ก็รีบฟังสวดอภิธรรมเสร็จไปเสร็จก็รีบขึ้นรถกลับ บึ่งรถกลับไปโทรไปด้วยไม่ติดโทรยังไงก็ไม่ติดนะ จนไปถึงโรงแรม พอไปถึงโรงแรมปุ๊บก็ไปเคาะประตู นะครับ เคาะประตูก็ไม่เปิดเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ กับภรรยาเราโทรก็ไม่ติดเคาะประตูก็ไม่เปิดแล้วมันต้องใช้คีย์การ์ดใช่ไหมฮะแล้วการ์ดก็ให้มาใบเดียว ก็ปิดประตูมันก็เหมือนล็อกมันต้องเปิดจากข้างในนะครับเพราะเราไม่มีคีย์การ์ดเข้าไป ก็เคาะอยู่พักใหญ่ๆ เคาะแล้วเคาะอีกเคาะแล้วเคาะอีกยังไงก็ไม่เปิดสุดท้ายลงไปที่ front นะครับก็แจ้งว่าในห้องมีปัญหาแล้วอะไรเงี้ยเขาก็รีบขึ้นกันมาดู นะครับ ไอ้คนที่ขึ้นมาดูอ่ะ มันแสดงอาการกล้าๆกลัวๆ ตัวของอาร์มก็เลยถามว่าเอ้ยน้อง เป็นไรหรือเปล่าทำไมมีอาการแบบนี้มันเป็นอะไรอ่ะรีบไขรีบไข ก็เอาคีย์การ์ดมาแตะ เปิดประตูพรวดเข้าไป สิ่งที่พี่อาร์มเห็นแล้วก็บอกว่าพี่เนตรครับ ผมเนี่ย ช็อก ภรรยาผมอะ เอามีดอะนะครับที่ผมบอกว่าเอาไว้หั่นขนมปังที่มันมีไอ้ที่ปิ้งขนมปังแล้วมันก็จะมีดมีช้อนมีส้อมอะไรเงี้ย แทงมืออยู่ครับพี่ แทงมือชึบชึบชึบเลือดเนี่ยแบบไม่ต้องห่วงแล้วพี่ไหลแทบจะออกมานอกประตู แล้วเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้ ผมก็ตกใจแบบเข้าไปทุกคนตกใจเฮตโลกัน ไม่ได้เฮตโลเข้ามานะ วิ่งลงข้างล่างเลยฮะ เอ้ามันเกิดอะไรทำไมเป็นอย่างนี้ก็รีบไปโอบภรรยา สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภรรยาเงื้อ มีดเนี่ย มันไม่ได้คมใช่ไหมมันเป็นมีดหั่นเหมือนหั่นสเต็กอ่ะ ก็แบบเหมือนจะทิ่มอ่ะก็ไปจับแขนจับอะไรเอาผ้าปูที่นอนพันตัวพันแขน ภรรยาไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นะครับไม่ได้เป็นตัวของตัวเองเลยแล้วก็รู้สึกแบบอะไรวะเนี่ย พาอุ้มพาอะไรดิ้นรนสะบัดสะบัดสะบัด สุดท้ายประคับประคองกันทุลักทุเล นะครับพยายามโทรไปที่ฟอนต์บอกเอ้าโรงแรมคุณเป็นอะไรทำไมลงไปหมดแฟนผมเป็นอะไรเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา พากันขึ้นมา 2-3 คน มาช่วยกัน นะครับ พาเอาลิสาออกจาก โรงแรมไปโรงพยาบาล แล้วก็พยายามตบหน้าเป็นไรลิสาเป็นไร และเชื่อไหมพี่เนตรเขาบอกนะ พอพ้นจากอาณาเขตโรงแรมปุ๊บ แฟนผมเป็นปกติปั๊บ แล้วแฟนผมบอกอ้าวอามกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นโทรมาเลยวันนี้รอทั้งวัน อามร้องไห้ใหญ่บอกสารู้ตัวไหมว่าสาเป็นอะไร เดี๋ยวไปโรงพยาบาลก่อนก็มาดูแบบตามแขนตามเนื้อตัวเจ็บปวดไปหมด นะครับ ไปถึงมือหมอ สิ่งที่มันร้ายแรงไปกว่านั้นก็คือ สา แท้งด้วย เพราะว่าก่อนหน้านี้ ที่ก่อนที่จะเอาอะไรทำร้ายตัวเองเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะมีการเอามือเนี่ยไปทุบ เพราะเลือดที่มันออกมาเนี่ย มันไหลเยอะผิดปกติ แล้วมันไหลมาตามเก้าอี้ที่นั่งอยู่ นะครับทั้งที่เก้าอี้เนี่ยมันเป็นเบาะ แต่มันชุ่มไปหมดเลยอ่ะ มันซับมันจนชุ่มไปหมดแล้วแล้วมันก็ไหลนองออกมา ก็เข้าห้องฉุกเฉินกันสุดท้ายหมอบอกว่า มีอาการตกเลือด เขาก็แบบพยายามสืบ นะครับคุณหมอก็พยายามสืบพยายามล็อกตัวคุณอาร์มว่าคุณอาร์มไปทำฆาตกรรมภรรยาหรือเปล่าไปทำโน่นทำนี่ก็พยายามเรียกตำรวจมาสืบสวนสอบสวนเพราะว่า รู้สึกว่าภรรยาเนี่ยเหมือนคนถูกทำร้าย นะครับก็พยายามสอบกันว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ก็ไปตามกันมานะครับปรากฏว่ามีพนักงานโรงแรม มาให้การด้วย ก็บอกว่าเห็นคนเนี้ยกลับมาเวลานี้ แล้วก็ขึ้นไปบนห้อง แล้วก็เข้าห้องไม่ได้ก็สืบสืบสืบดูกล้องวงจรปิดดูนู่นก็ปรากฏว่าคุณอามไม่ได้เป็นคนทำ แต่ภายในห้องมันไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ตั้งแต่อามไปเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยออกมาจากห้องเลย นะครับแล้วก็ไม่ได้สั่งอาหารอะไรเลย เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับสุดท้ายสอบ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 กัน ลิสาครับเข้าห้องฉุกเฉิน ด้วยอาการที่ตัวเองเนี่ยแท้งลูกอะ สุดท้ายพอออกมาจากตรงนั้นนะครับก็แบบมีอาการต้องเข้าห้องฉุกเฉินก็ห้องฟักฟื้น เสร็จสรรพทั้งคืนในวันนั้นเนี่ยไม่ได้นอนเลย สุดท้ายแล้วก็รอดชีวิตนะลิสาไม่ได้ถึงตายแต่ว่าสิ่งที่น่าเสียใจที่สุดก็คือลูกเขาแท้ง อาร์มก็เสียใจมากแล้วก็ลิสาเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็บอกว่าเราทำไมต้องมาโรงพยาบาลเราไม่เข้าใจ นะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ย เกิดแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ อาร์มก็แบบไม่ไหวแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ระหว่างนั้นที่ให้การกันก็มีพนักงานโรงแรมมาด้วยเพราะว่าต้องมาให้การกัน ก็กระชากคอเสื้อไอ้น้องคนนั้นว่า สรุปแล้วโรงแรมห้องนั้นมันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรเกิดขึ้นไม่เข้าใจทำไมถึงเป็นอย่างนี้บอกมาให้หมด ไอ้น้องนี่ก็แบบผมไม่รู้เรื่องครับพี่ผมไม่รู้เรื่องครับพี่พี่ไปถามคนนั้นเลยผมไม่รู้เรื่องผมมาใหม่ครับพี่แต่ผมรู้ว่าห้องนั้นนะมีผีครับพี่ เอ้ามีผีแล้วมึงให้กูเช่าทำไม ก็ผมบอกแล้วมันมีห้องเดียวพี่พี่จะนอนหรือเปล่าเนี่ยมันมีห้องเดียว แล้วผมเป็นพนักงานผมจะบอกได้ไหมว่าห้องนี้มีผีอย่านอน ผมก็ต้องบอกตามความจริงว่ามีห้องเดียว แต่ที่รู้กันน่ะ ชั้น4อ่ะห้องเนี้ย มีผีพี่ และที่สำคัญไอ้ชั้นบนชั้น5ที่เขาปิดปรับปรุงอ่ะ มันมีผู้หญิงไปหลอก โอ้โห พี่อาร์มเนี่ยซัดเปี้ยงเลย แกบอกแกแบบ ไม่ไหวแล้ว นี่ครับ แกชกหน้าเลย พอชกหน้าปุ๊บแกก็ไปดึงอีกคนหนึ่งมาที่ไอ้น้องคนนี้ชี้นะครับ นั่นก็เป็นพนักงานโรงแรมเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็น คนที่แบบอาวุโสหน่อย เขาบอกคุณ ผมขอโทษกันแล้วกัน เด็กมันไม่รู้ ถ้าวันนั้นผมอยู่อ่ะ ผมก็ไม่ให้คุณเข้าไปพักหรอก เพราะห้องเนี้ย มันมีคนน่ะ ที่เป็นผู้หญิงแล้วเขาท้อง แล้วปรากฏว่าสันนิษฐานว่า ผู้ชายน่าจะไม่รับ และที่สำคัญผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นเมียน้อยเขาด้วย ตัวเขาเองเนี่ย ได้มาทำการในห้องน้ำ ด้วยการกรีดข้อมือตัวเอง แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนั้น และที่มากไปกว่านั้นผู้หญิงคนนี้ท้องด้วย ผมขอโทษคุณแล้วกัน พี่คนนี้ก็ ยกมือไหว้แล้วบอกผมขอโทษจากใจเลย และจะให้โรงแรมเราชดใช้อะไรก็บอกได้ เพราะถ้าวันนั้นผมอยู่ผมคงไม่ให้คุณพัก พี่อาร์มเนี่ยนั่งไปกับพื้นแล้วแบบรู้สึกแบบ มันถึงขนาดที่แฝงแล้วมาทำให้ภรรยาแท้งเลยเหรอ ก็ตัดสินใจพาพี่คนนั้นอะไป ผมอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรทำไมมันรังควานขนาดนี้ทำไมมันเป็นผีที่แย่ขนาดนี้ก็ด่าด่าด่า ด้วยความโมโหฮะก็เปิดห้องเข้าไปก็ด่ากาดเลย คือเข้าใจอารมณ์คนที่แบบ ภรรยาท้องแล้วแบบต้องมาแท้งเพราะเรื่องแบบนี้เนี่ย แล้วก็รอมานานแล้วนะ และสุดท้ายเขาบอกว่า คุณ ผมพูดจริงๆนะ ถ้าคุณขืนให้คนอื่นมาพักอีกแบบนี้แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้เนี่ย มันอันตรายกับคนที่มาพักนะ คุณทำอย่างนี้ไม่ถูกนะอะไรก็ว่าใหญ่เลยก็ใส่อารมณ์กันนะตอนนั้นครับแต่พี่คนนี้เขาก็ดี แกก็บอกผมขอโทษครับผมขอโทษไม่เคยตอบโต้เลย จนพี่อาร์มเนี่ยอารมณ์เนี่ยมันสงบลงเพราะว่าคำที่มัน ไม่มีใครโต้เถียงมันก็สงบเองนะฮะ สุดท้ายแล้วเนี่ย อาร์มเองเนี่ยก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็แบบ ก็ไปปลอบภรรยา นะครับก็ไปปลอบภรรยาว่าอย่าเสียใจเลยมันพลาดไปแล้วนะครับ คือครอบครัวเนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าณตอนนั้นน่ะเขาไม่รู้สาเหตุ แล้วก็ไปบอกใครว่าผีเนี่ย เป็นคนแฝงร่างแล้วก็มาทำแบบนี้เนี่ย มันไม่มีใครเชื่อ ตัวพี่อาร์มเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ คือครอบครัวทั้งสองฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันเลย นะครับเพราะว่า เหตุผลอะไรของมึงที่แบบมาผี มาแฝงเนี่ยนะแล้วแบบทำให้ลูกเขาแบบมาทำร้ายตัวเองเนี่ย คือมันเป็นข้อโต้แย้งกันระหว่างสองครอบครัวเลย และสิ่งนี้มันกลายเป็นประเด็น ทำให้พี่อาร์มกับ ลิสาเนี่ย ถึงขนาดที่ต้องเลิกกัน แล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นจังหวะชีวิตที่ห่วยแตกที่สุดเลยพี่เนตร เขาไม่นึกว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับเขาอะ เขาต้องแยกกับภรรยาเขาเป็นปี นะครับ ก่อนนั้นมาพอมันถึงครบปีกว่าๆเนี่ย ความสัมพันธ์ของสองครอบครัวเนี่ยเริ่มจะดีขึ้น เริ่มจะปรับความเข้าใจกัน ตัวของพี่สาเองก็รักพี่อาร์มพี่อาร์มก็รักพี่สาแต่เนื่องด้วยครอบครัวสองฝ่ายทะเลาะกัน แต่สุดท้ายระยะเวลามันก็เยียวยา ทั้งคู่นะครับ ทำให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาคืนดีกันได้ทั้งสองครอบครัวแล้วก็กลับมาอยู่ร่วมกันใหม่ แล้วพี่อาร์มก็บอกว่าทุกวันนี้ ผมมีลูกแล้วหนึ่งคน แต่เหตุการณ์วันนั้นผมไม่เคยลืมเลยพี่เนตร มันเป็นเหตุการณ์ที่ผม ผมอยากจะเผาตรงนั้นเลย นะครับ และแกก็บอกว่านี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น ในวันนั้น แล้วผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับเรื่องนี้นะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับแล้วทุกวันนี้นะระยะเวลาจากตอนนั้นนะครับ4 ปีกว่าๆผ่านไปหลังจากที่น้องเขาแท้งไปนะครับผ่านระยะเวลาไปได้ปีกว่าๆ แล้วเขาก็มีลูก นะครับก็ท้องนะครับหลังจากกลับมาคบกัน นะครับก็ท้องอีกครั้งหนึ่งก็กลายเป็นเรื่องราวที่สมานแผลตรงนั้น กับสองครอบครัวที่มันแตกแยกกันนะครับ หลานก็กลายเป็น เรื่องของการเชื่อมนะครับให้สองครอบครัวนี้ได้กลับมาดีกันนะครับ ก็นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์นี้นะครับเขาบอกเขาก็จำไม่ลืมนะครับเป็นผีที่แย่ที่สุดตั้งแต่เขาได้ฟังมารวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ